หั่นเสร็จแล้วจ้า มาชิมกันเลยจ้า มาชิมกันเลย เทใส่พิมพ์นะคะ เราก็จะใส่เบกกิ้งโซดาใส่ลงไปครึ่งช้อนชานะจ๊ะ เบกกิ้ง เราก็จะมาตกแต่งหน้านิดนึงนะคะ โรยด้วยงา ขาวกับงาดำนะคะ อืม ค่ะ ว้าว สุกแล้วค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้จ้า แล้วก็มาหั่นกันเลย ข้าวโอ๊ตจ้า ข้าวโอ๊ต หลังจากนั้นเราก็จะแรป พักไว้สิบนาที หั่นเสร็จแล้วจ้า มาชิมกันเลยจ้า มาชิมกันเลย หลังจากนั้นเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันจ้า เราก็จะมาตกแต่งหน้านิดนึงนะคะ โรยด้วยงา ขาวกับงาดำนะคะ ทีนี้ก็พร้อมเข้าเตาอบกันแล้วจ้า ข้าวโอ๊ตจ้า ข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ตจ้า ข้าวโอ๊ต งาขาวกับงาดำ อันนี้ก็พวกถั่วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะแรป พักไว้สิบนาที หลังจากนั้นเราก็จะแรป พักไว้สิบนาที แล้วเราก็จะตกแต่งด้วยกล้วยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ธัญพืชตามที่เราต้องการนะคะ อันนี้คืองาจ้า หั่นเสร็จแล้วจ้า มาชิมกันเลยจ้า มาชิมกันเลย ที่หนึ่งร้อยหกสิบองศา สิบนาทีค่ะ ต้องวอร์มเตาก่อนนะคะ แล้วเราก็จะตกแต่งด้วยกล้วยค่ะ หั่นชิมด้วยจ้า อย่าแต่ใครอยากหั่นเด้อหั่นไปจะได้กับหั่นไปโลด หั่นชิมด้วยจ้า อย่าแต่ใครอยากหั่นเด้อหั่นไปจะได้กับหั่นไปโลด ที่หนึ่งร้อยหกสิบองศา สิบนาทีค่ะ ต้องวอร์มเตาก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ตีให้เข้ากันจ้า เทใส่พิมพ์นะคะ ใส่ได้ทุกอย่างนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ข้าวโอ๊ตลงไปนะคะ ข่อยก็จะกินมื้อละชิ้นจ้า ไม่กินหลายดอก ฮิฮิ สุกแล้วค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้จ้า แล้วก็มาหั่นกันเลย งาขาวกับงาดำ อันนี้ก็พวกถั่วนะคะ หั่นเสร็จแล้วจ้า มาชิมกันเลยจ้า มาชิมกันเลย เราก็จะมาตกแต่งหน้านิดนึง
ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา สิบ นาทีค่ะ
ต้องวอร์มเตาก่อนนะคะ ข้าวโอ๊ตจ้า ข้าวโอ๊ต แล้วเราก็จะตกแต่งด้วยกล้วยค่ะ แล้วเราก็จะตกแต่งด้วยกล้วยค่ะ ตอนนี้ก็ครบสิบนาทีแล้วนะคะ เราก็จะมา เราก็จะมาตกแต่งหน้านิดนึงนะคะ โรยด้วยงา ขาวกับงาดำนะคะ เราก็จะใส่เบกกิ้งโซดาใส่ลงไปครึ่งช้อนชานะจ๊ะ เบกกิ้ง หั่นเสร็จแล้วจ้า มาชิมกันเลยจ้า มาชิมกันเลย
ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา สิบ นาทีค่ะ
ต้องวอร์มเตาก่อนนะคะ
ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา สิบ นาทีค่ะ
ต้องวอร์มเตาก่อนนะคะ ตีไข่ลงไปเลยจ้า หลังจากนั้นเราก็จะแรป พักไว้สิบนาที หั่นชิมด้วยจ้า อย่าแต่ใครอยากหั่นเด้อหั่นไปจะได้กับหั่นไปโลด